พริกงามๆ นี่จ้ะพี่น้อง วันนี้จะมาทำสวน เห็นพริกไหม มันรกซะจนว่ากิพริก ไม่ค่อยออกเลยตรงนี้ สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้จะพามา ตัดหญ้าหน่อย ถอนหญ้าหน่อยดูสิเนี่ยรกเชีย ค่อยๆเล็มไปเนาะ มีทั้งหญ้า มีทั้งดอกไม้ มีทั้งใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่ ยอดมัน จะทำความสะอาดสักหน่อย วันนี้จะตัดใบสะระแหน่ออก แต่ว่าจะเว้นดอกไม้ไว้ ไปชมกันเลยเนาะทุกคน พามาชมสวนประเพณรกๆวันนี้ นั่งตัดหญ้าทิ้งจ้ะ โอ้ยรกจังเลยพี่น้องจ๋า ไม่มีเวลาจะทำ วันนี้อยู่บ้านก็เลยจะตัดออกสักหน่อย โอ้ยเต็มไปหมดเลย เห็นป้าเพนไหมเนาะ ไม่เห็นก็ดูหญ้าไปแล้วกัน เจอต้นพริกเลยเนี่ย โอ้ยไม่รู้จะตัดตรงไหนก่อนดี รกไปหมด พามาชมสวนรกๆพี่น้อง โอ้ย สะระแหน่ประเพณ ดอกไม้ด้วยตัดทิ้งไปเลย รกจัง รกมากเลยพี่น้อง จะตัดตรงไหนก่อนดี เอาโต๊ะมานั่งนะเนี่ยมันงั้นก้มไม่ไหวหรอก ต้นไม้นี่ก็เกะกะดอกไม้ พริกกระแดงเลยเนี่ย เต็มถังไปแล้ว นิดเดียว บังต้นพริกหมดเลย สะระแหน่เนี่ยมันลามไปทั่วไปหมดเลย หัก มันทำของเขาหักดิ รถเขากับบางเขาไปดูบอลทุกคน เพื่อนเขามารับไปดูบอลรถก็ไม่เอาออกแล้วก็เกะกะเราเนี่ย ตัดออกให้หมด เหนื่อย ไม่ทันไรเลยเหนื่อยแล้ว ฟังเสียงเอานะทุกคน ย้ายที่ ตัดต่อ รกเต็มไปหมดเลย ปีนี้ทำไมผักโขมมันขึ้นเยอะจังก็ไม่รู้ ดินมัน ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน ตอนซื้อมาใส่มีแต่ผักโขมขึ้น ทั่วไปหมด แล้วผักโขมนะรากมันก็ใหญ่ใหญ่ รากมันลึกอะ ถ้าคนกินผักโขมก็ดีเลยไม่ต้องไปเนี่ยของป้าเพน มันมากับดินทุกคนปีกายนี่ไม่เห็นมีเลย ผักโขมขึ้นแล้วนี่พริกก็ไม่ค่อยขึ้นนะ กินรากหมด รากมันลึกกับผักโขมนี่ ต้น ดอกไม้ เอาสักพริกต้นนี้เหลือต้นเล็กเดียวมันไม่ได้แดด แต่ก็เก็บไปกินหลายรอบแล้ว สีม่วงเนี่ย โอ้นี่ได้ถังนึงแล้วทุกคน ดอกไม้ คือหย่อมเนี่ยมันรกไง โอเคนะทุกคน วันนี้พามา ตัดหญ้าสักนิดหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนี่ ถอนมันออกเลย ดอกไม้พริกแดงอยู่เม็ดหนึ่ง บายบาย ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า Thank you very much my friend everybody. Bye bye ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า นี่จ้ะ เสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้ ต้นพริก ได้ถังหนึ่ง หญ้า